Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ ในคลิปนี้นะครับ ฉันจะพาพวกนายไปดู 8 เกมมือถือที่มาใหม่ และจะเปิดบริการเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งในบางเกมนั้นนะครับ สามารถไปลงทะเบียนรอได้แล้วด้วยนะ บอกได้เลยว่าแต่ละเกมน่าเล่นมากๆเลยละฮะ จะมีเกมอะไรบ้างนั้น ไปดูกัน Game of Thrones เป็นเกม Open World RPG จากหนังชื่อดัง Game of Thrones พัฒนาด้วย Unreal Engine 5 นะครับ โดยทาง Netmarble and HBO เราจะได้พบกับโลกแห่งแฟนตาซีเหนือจินตนาการนะฮะ ด้วยเรื่องราวใหม่ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วย มาพร้อมกับระบบ Intelligent AI นะครับ ระบบสภาพอากาศแผนที่ขนาดใหญ่แล้วก็มอนสเตอร์ขนาดยักษ์นะฮะ โดยเรื่องราวสามารถเปลี่ยนแปลงตามผู้เล่นได้ด้วยนะ โดยในเกมนี้นะฮะยังอยู่ขั้นตอนของการพัฒนานะครับ และยังไม่มีกำหนดวันให้บริการด้วยนะครับ แต่ฉันว่าน่าจะเปิดภายในปีนี้แน่นอนนะ ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ JadeDynastyNewFantasy เอาใจคอเกมสายกำลังภายในกันหน่อยกันละกันนะ ล่าสุดครับ Perfect World จับเอา Jade Dynasty หรือกระบี่เทพสังหาร นิยายสุดฮิตจากบทประพันธ์ของเสี่ยวติงนะครับ จัดมาในรูปแบบแนว Turn Based MMO ให้ได้สนุกกันแล้วนะครับ เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะ ส่วนเนื้อเรื่องของเกมนะครับ จะแตก story ออกไปจากบทประพันธ์ดั้งเดิม ด้วยกราฟิกและการนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาใช้ในการพัฒนา ยังทำให้เกมนี้นะครับมีความน่าเล่นระดับ 10 ริกเตอร์กันเลยทีเดียว แฟนเกมจะต้องตะลึงไปกับความอลังการของโลกแห่งแฟนตาซีตะวันออกนะครับที่มาพร้อมกับสภาพแวดล้อมให้จับต้องได้ด้วยนะ และนอกจากเรื่องเล่าสุดเข้มข้นแล้วนะฮะ ยังมีการนำเสนอประสบการณ์การเล่นสุดหลากหลายผ่าน quest ย่อย มีเนื้อหาที่รอการปลดล็อกและเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับ ในส่วนของกราฟิกได้ใช้เทคโนโลยี High Dynamic Range นะครับ หรือ HDR มาช่วยสร้างภาพให้แบบเป็นเสมือนจริง ที่สามารถเก็บรายละเอียดทั้งแสงแล้วก็เงานะครับ รวมถึงความสว่างและความมืดได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ขณะที่ระบบ render นะครับแบบ PBR 2.0 ที่ใช้หลักฟิสิกส์เข้ามาช่วย ก็จะทำให้พื้นผิวแสงเงานะครับมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับน่าจะมีปล่อยมาอัปเดตกันเรื่อยๆ ในเบื้องต้นนะครับสามารถไปลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ และคาดว่าจะเปิดทางการเนี่ยมีนาคมนี้นะครับมีภาษาไทยด้วย ใครสนใจเกมแนวนี้ก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับผม FlashParty เป็นเกมมือถือแนว Action Battle Royale นะครับ โดยเกมนี้นะครับเน้นการใช้ skill play ส่วนตัวในการกระโดดหลบนะครับ แถมยังต้องคอยหาจังหวะดีๆนะครับ เพื่อที่จะสวน skill กลับไปนั่นเอง การคว้าชัยชนะของเกมนี้ก็ง่ายๆเลยครับ กระแทกคู่ต่อสู้ให้กระเด้งออกนอกสนามให้ได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเตรียมเปิด soft launch ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะทดลองเล่นดูก่อนก็สามารถโหลดกันได้แล้วนะครับที่TapTap นะครับผม RavenArang เป็นเกมแนว 3D Action MMORPG นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ของเกมดังในอดีตก็ว่าได้นะ และในเกมนี้นะครับก็ได้ทาง Netmarble เป็นคนดูแลอีกแล้วนะครับ ตัวเกมมีกราฟิกระดับ high-end นะครับ โดดเด่นด้วยระบบแอคชั่นสุดมัน อีกทั้งยังมี PVP War นะครับ ระบบอุปกรณ์แล้วก็ skin เสริม ถึงแม้ว่ารายละเอียดจะไม่ได้ประกาศออกมามากนักนะครับ แต่ก็คาดเดากันได้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเน้นไปทาง PVP แล้วก็สงครามขนาดใหญ่นะครับ และมีแผนจะเปิดในรูปแบบ cross platform ทั้งบน PC และ Mobile ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดตามอัปเดตกันเอาไว้ให้ดีกันละกัน น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับผม SoulTide เป็นเกมใน RPG ผสมการ์ดเกมนะครับสไตล์อนิเมะสุดน่ารัก ที่เคยเปิดให้บริการในฝั่งจีนกันมาแล้วนะครับ โดยล่าสุดได้มีประกาศให้ไปดาวน์โหลดตัวเกมล่วงหน้าทั้งฝั่ง global ได้แล้วนะครับ ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ โดยเปิดผ่านระบบ Android เท่านั้นนะครับ และจะเปิดบริการรอบทดสอบกันในวันที่ 8-14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ใครที่ติดใจภาพและเสียงจากเวอร์ชันจีนก็เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีนะครับ คราวนี้ได้สนุกในรูปแบบอ่านออกฟินไปตามๆกันอย่างแน่นอนฮะ โดยในตัวเกมนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักเชิดหุ่นนะครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพยายามกอบกู้โลกจากเหล่าแม่มดนั่นเองนะ ผู้เล่นจะกลายเป็นนักเชิดหุ่นนะครับและก็เข้าร่วมองค์กรเพื่อปกป้องเมืองสำรวจเขาวงกตของโลกเอเลี่ยนนะครับค้นพบความจริงของการล่มสลายของโลก ส่วนจุดเด่นของรายละเอียดภายในเกมนี้นะครับจะมีตั้งแต่ภาพ art ตัวละครที่มีเอกลักษณ์น่าค้นหานะฮะออกเดินทางสำรวจเขาวงกตที่จะมีการ random รูปแบบที่แตกต่างไม่ซ้ำกันมากมายเลยทีเดียวนะ มีเหตุการณ์เนื้อเรื่องที่หลากหลายมากเลยนะครับ ใครที่สนใจเกมแนวนี้นะครับ เจอกันแน่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ AttackonTitanBraveOrder เป็นเกมแนว RPG จัดทีมต่อสู้นะฮะ ที่ดัดแปลงมาในลักษณะของจิบิน่ารักนะครับ แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยดูเดือดมากเลยทีเดียวนะ เพลิดเพลินไปกับโลกแห่ง Titan on Titan เสียงเต็มรูปแบบและสถานการณ์ที่เหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะ มีระบบตกแต่งบ้านด้วยนะครับ เนื้อเรื่องพิเศษและเสียงพากย์ตามต้นฉบับเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับกำหนดเปิดทางการบน store ญี่ปุ่นทั้ง 2 ระบบนะครับ 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม GrandCrossS เป็นเกมแนว 3D Collectible RPG จัดทีมต่อสู้จาก Project Grand Cross W&S นะครับ โดยเกมนี้นะครับมาจากค่าย Netmarble อีกแล้วนะสำหรับเกม GrandCrossS นั้นนะครับจะเป็นเกมที่เปิดให้บริการทั้งบนมือถือและ PC ด้วย โดยเกมดังกล่าวนั้นนะครับจะเป็นเกม RPG แนวสะสมตัวละครนะ ภายในเกมก็จะมีโหมดต่างๆ ตามแบบฉบับพิมพ์นิยม ทั้งด่านแคมเปญนะครับ ด่านท้าทาย PVP Arena มาพร้อมกับดีไซน์ตัวละครแบบการ์ตูนกราฟิกอันสวยงามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถลงทะเบียนกันได้ที่แท็บได้เลยนะครับ Tower of God New World เกมแนว RPG สะสมตัวละครนะฮะ จากค่าย Netmarble อีกแล้วนะ เป็นเกมมือถือจาก IP Tower of God สุดฮิตจาก Naver Webtoon นะครับ และสำหรับเกมนี้นะครับ เราจะออกผจญภัยไปพร้อมกับตัวละครที่ชื่นชอบทั้งแบม ลาเชล คุณ แล้วก็ลักนะครับ และนอกจากการประกาศเปิดตัวเกมแล้วนะครับ ทางค่าย Netmarble ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลของตัวเกมออกมามากนัก สิ่งที่เราทราบได้ในตอนนี้ก็คือตัวเกมนั้นจะเป็นแนว RPG และมีระบบการสะสมตัวละครนั่นเองทว่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ และข้อมูลต่างๆนะครับ รวมไปถึงว่าจะลงกับแพลตฟอร์มไหนนั้น ยังไม่มีประกาศออกมาในตอนนี้นะครับ บอกได้อย่างเดียวว่าเราคงได้แต่รอคอยอัปเดตเพิ่มเติมจากทางทีมงานเท่านั้นนะ และนี่คือ 8 เกมมือถือมาใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาพสวยด้วยเนาะแล้วก็น่าเล่นอีกต่างหากนะครับสำหรับใครที่เล็งเกมไหนไว้นะฮะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ส่วนฉันเนี่ยบอกตรงๆเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยโดนใจฉันมากเลยนะครับ และเกมใหม่ที่จะเข้ามาอีกนะครับ จะเป็นเกมอะไรนั้น ติดตามได้ในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ